หมายเหตุ เนื่องจากนิยายเสียงเรื่องผู้กองสมิง บทที่ 4 ไฟล์นักพากย์คนเก่ามีปัญหา ทำให้ต้องอัดเสียงขึ้นมาใหม่ โดยใช้นักพากย์คนใหม่ ดังนั้นเสียงพากย์อาจจะไม่เหมือนกับตอนอื่นๆ ต้องขออภัยหากทำให้เสียอรรถรสมาณที่นี้ค่ะ บทที่ 4 เสือสมิง สิ่งแรกหลังจากรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา คือการมองสำรวจไปรอบๆว่าตัวเองอยู่ที่ไหน แก้วตาถอนหายใจยาว เมื่อพบว่าตัวเองอยู่ในห้องรับแขกคุ้นตาของบ้านพักประจำไร่ แต่แล้วเธอก็ต้องสะดุ้งจนแทบกระเด้งจากโซฟาที่ใช้เป็นที่นอนตลอดทั้งคืน ทันทีที่เสียงแหบห้าวของเจ้าของไร่ดังขึ้น รู้สึกตัวแล้วเหรอ พี่เสือ สีหน้าของหญิงสาวยังคงตื่นตระหนกอยู่มาก ยิ่งความทรงจำดึงเธอย้อนกลับคืนสู่เหตุการณ์เมื่อคืน มันก็ยิ่งทำให้เธอใจเต้นแรง จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับเธอ หลังจากที่กลัวจนสลบไป เธอสลบ ฉันก็เลยพากลับบ้าน พยัคฆ์ยอมตอบ ราวกับรำคาญสายตาหลุกหลิกสงสัยของเธอเต็มทน พากลับ ยังไงคะ เธอยังคงสับสน เมื่อคืนนี้ เธอเจอกับตัว อสุรกาย มันตะครุบค่อมเธอไว้ ก่อนจะพูดว่า เธอรู้ความลับของฉันแล้ว แก้วตาจำน้ำเสียงและแววตาของมันยามพูดประโยคนี้ได้ดี มันเหมือนกับน้ำเสียง และแววตาของพยัคฆ์ที่จับจ้องมายังเธอณวินาทีนี้เลย บอกแล้วไงว่าอุ้มเธอกลับมาตอนฟ้าสาง ประโยคหลังเขาพูดแผ่วเบา แต่เข้าโสตประสาทของหญิงสาวเป็นอย่างดี ซึ่งใช่ หลังจากที่เธอสลบไป เขาปล่อยให้เธอนอนแบบอยู่ตรงนั้น เพราะหลังจากนั้นเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ รอจนกระทั่งฟ้าเริ่มสาง ตอนนี้ล่ะ ที่สติสัมปชัญญะเริ่มกลับมา ถึงได้กลับไปอุ้มตัวเธอกลับมานอนที่บ้านอย่างที่เห็น แล้วอสุรกายตนนั้นมันไปแล้ว พูดยังไม่ทันจบ พยัคฆ์ก็แทรกขึ้น เขาทำท่าไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่ แต่สำหรับแก้วตาที่ประสบพบเจอกับสิ่งไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นนั้น ไม่ได้คิดแบบเดียวกับเขา เธออยากรู้ว่าอสุรกายตนนั้นมันคือตัวอะไร หัวเป็นเสือ ร่างกายเป็นคน นั่นมัน พี่เสือคะ แก้วขอถามอะไรสักอย่าง อะไร พี่เสือคือ อสุรกายตนนั้น ใช่ไหมคะ น้ำเสียงของเธอไม่มั่นใจเลยแม้แต่น้อย ไม่อยากจะมั่นใจด้วย เพราะไม่อยากให้เขาเป็นอย่างที่เธอพูด หากแต่พยัคฆ์กลับยอมรับไกลๆ เธอรู้มากเกินไปแล้ว แก้วตาเบิกตาโตทันที งั้นที่แก้วพูดก็เป็นเรื่องจริง ฉันถึงบอกเธอ ให้เธอกลับไปยังไงเล่า น้ำเสียงของพยัคฆ์ฟังดูหงุดหงิดไม่น้อย ขณะที่แก้วตาทำหน้าตาเลิกลักไปต่อไม่ถูก ไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอย่างไรดีด้วย ผู้ชายที่เธอแอบรักมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้เขาเป็น พี่เสือเป็น อสุรกาย มันคือสมิง คะ เสือสมิง คนสาปฉันเรียกมันว่าอย่างนั้น แก้วตาจ้องใบหน้าคล้ามคมนิ่ง พินิจดูว่าเขาหลอกอะไรเธอเล่นอยู่หรือเปล่า แต่ไม่ แววตาเขาไม่ได้มีแววหยอกเล่นอะไรเลย มีแต่ความจริงจัง ตึงเครียด และโศกเศร้า จนเธอสัมผัสได้ มิหนำซ้ำ รอยแผลช้ำที่ซีกหน้า ซึ่งเกิดจากฝีมือเธอ ก็ตอกย้ำเรื่องราวเหล่านั้นมากขึ้นไปอีก ว่ามันคือเรื่องจริง เขาไม่ได้โกหก เธอไม่ได้ประสาทหลอนไปเองอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้น พี่เสือก็คือ เสือสมิง ไม่รู้ว่าจะทวนคำพูดทำไม แก้วตารู้สึกว่าเธอไม่เข้าใจคำนี้สักเท่าไหร่นัก เสือสมิงหรือ ใช่เป็นปีศาจไพรที่เป็นเสือและสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ได้หรือเปล่านะ เรื่องนั้นไม่สำคัญ เอาไว้เธอไปเซิร์ชข้อมูลหาอ่านทีหลังเอาได้ ที่สำคัญก็คือ คนตรงหน้าที่เริ่มลูบหน้าลูบตา ดึงทึ้งผมตัวเองแล้วออกปาก ฉันถึงบอกให้เธอเชื่อฉัน บอกให้กลับไปเพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเอง ทำไมถึงไม่ฟัง แก้วตาสะดุ้งอีกระลอกที่อยู่ๆก็ถูกตะคอก เธอยอมรับว่ากลัวอารมณ์ร้ายๆของคนตรงหน้า แต่เห็นแววตาเศร้าโศกของเขาแล้ว เธอก็ไม่กล้าขยับเขยื้อนไปไหนทั้งนั้น แก้วเป็นห่วงพี่เสือนะคะ เธอเอ่ยออกไป ไม่ได้หวังอะไรทั้งนั้น แค่อยากให้เขารับรู้ถึงความปรารถนาดีของเธอ ส่วนเรื่องกลัวนั้น ตอนนี้เธอเริ่มผ่อนคลายความหวาดกลัวแล้วล่ะ เขาเป็นอย่างนี้ จะให้เธอกลัวจนทิ้งเขาไปได้อย่างไรกัน เธอไม่เข้าใจ เธออยู่ที่นี่ไม่ได้ ให้ตายเถอะแก้ว ทำไมพูดไม่เข้าใจอย่างนี้ อยากให้ฉันต้องทำร้ายเธออีกคนหรือไง หมายความว่ายังไงคะ ที่ว่าทำร้ายแก้วอีกคน พยัคฆ์เหลือบมอง เขาไม่พูดอะไรออกมาสักคำ เพราะแค่คิดถึงเรื่องคืนนั้น เขาก็เจ็บปวดลึกเข้ามาในอกข้างซ้าย จนอึดอัดไปหมดทั่วร่าง ไม่ต้องถามอะไร ไปเก็บกระเป๋า ฉันจะให้เธอออกจากที่นี่ เดี๋ยวนี้เลย ไม่พูดเปล่า ยังลุกขึ้นมาคว้าแขนเล็กของหญิงสาว ให้ลุกขึ้นจากโซฟาอีกด้วย ทว่าแก้วตากลับรั้งตัวเองเอาไว้ แก้วไม่กลับค่ะ ยังไม่กลับตอนนี้ ไม่กลับตอนนี้ มีเหตุผลอะไรที่เธอยังไม่กลับอีก เธอก็เห็นแล้วนี่ว่าฉันเป็นอะไร รีบกลับไปซะ อ้อ แล้วก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับซะด้วยนะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นพวกปากสว่าง แต่ขอเรื่องนี้สักเรื่องหนึ่ง อย่าปากสว่าง จำใส่กะโหลกเอาไว้ แก้วตาอ้าปากพะงาบพะงาบ ไม่รู้จะตอบกลับอย่างไรดี สุดท้ายก็ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากเธอ เมื่อพยัคฆ์กระชากให้เธอยืนขึ้นอีกครั้ง ไปเก็บของได้แล้ว เขาออกคำสั่ง คราวนี้แก้วตากระชากแขนตัวเองกลับ จนหลุดออกจากการเกาะกุม ไม่ค่ะ แก้วบอกแล้วไงว่าไม่ไป พี่เสือเป็นอย่างนี้ จะให้แก้วทิ้งไปได้ยังไง แก้วต้องอยู่ดูแลสิคะ เท่านั้นคนฟังถึงกับยีผมตัวเองด้วยความหัวเสีย แก้วตา ทำไมเป็นคนดื้อดึงอย่างนี้ นี่ฉันปกป้องเธอจากอันตรายอยู่นะ หัดเข้าใจซะบ้าง อยู่กับพี่เสือ แก้วไม่กลัว อยู่กับฉัน คนที่เธอควรกลัวที่สุดก็คือฉันนี่แหละ หญิงสาวเงียบเสียงลงไปอีกครั้ง เขาพูดถูก สิ่งที่ควรกลัวก็คือเขา แต่มันไม่ใช่ในเวลานี้ ตอนนี้พี่เสือไม่ได้เป็นเสือสมิงแล้ว แก้วไม่ต้องกลัว แน่ใจเหรอว่าไม่ต้องกลัว พยัคฆ์ยิ้มเย้ย แก้วตาเห็นแล้วรู้สึกไม่ดีเลย ก่อนจะต้องค่อยๆก้าวถอยหลังหนี เมื่อเขาก้าวเข้ามาใกล้ พร้อมกับยกมือบีบสองแก้มนุ่มของเธอไว้ ไม่ว่าจะตอนไหน จะเป็นคนหรือเสือสมิง ฉันอันตรายสำหรับเธอทั้งนั้น น้ำเสียงกดต่ำ ชวนให้แก้วตาขนลุกชันไปทั้งสันหลัง เธอไม่เคยเห็นพยัคฆ์ในมุมนี้มาก่อน ปกติเขาสุภาพอ่อนโยน ต่อให้ไม่อยากคุยกับเธอ ก็ไม่เคยแตะต้องเนื้อตัว หรือพูดจาขู่อะไรอย่างนี้ เขาเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปมากจริงๆ เปลี่ยนเสียจนเธอเริ่มกลัวว่าเขาจะทำอะไรไม่เข้าท่าขึ้นมา พี่เสือ นี่แก้วนะ เธอจึงเรียกสติ หากแต่พยัคฆ์กลับหัวเราะในลำคอ เพราะฉันรู้ว่าเป็นเธอ เป็นผู้หญิงที่แอบรักฉันมาตลอด ไม่งั้นฉันไม่กล้าทำแบบนี้หรอก ชักไม่ชอบมาพากลอย่างไรพิลึก แก้วตาถึงกับลอบกลืนน้ำลายลงคอก่อนถาม และพี่เสือจะทำอะไรแก้วคะ ไม่น่าถาม ก็อย่างที่ผู้ชายกับผู้หญิงทำกันยังไง ไม่พูดเปล่า ยังผลักร่างบางให้ล้มนั่งลงไปบนโซฟาอีก แก้วตาไม่ทันตั้งตัว ถูกกายใหญ่โถมทับลงมา ก่อนปลายจมูกโด่ง จะซุกไซที่ซอกคอเป็นพันละวัน เท่านี้ก็รู้ทันทีว่าพยัคฆ์คิดจะทำอะไร ล่วงเกินเธอ ให้ตาย คนอย่างเขาเนี่ยนะ จะหน้ามืดทำเรื่องอย่างนี้ คำถามนี้ผุดภายในหัวของแก้วตาทันที เธอแทบไม่เชื่อว่าพยัคฆ์จะกล้าทำได้ ขณะที่พยัคฆ์รู้สึกเหมือนคนจนตรอก ถ้าหากไม่ทำอย่างนี้ แก้วตาคงไม่กลัวจนเผ่นแนบกลับไปแน่ เขาจึงต้องสวมบทบาทเป็นไอ้หื่นกาม หมายจะฆ่าความสาวสดของเธอ ทว่าเขาก็ต้องชะงักเมื่อสองมือเล็กยกขึ้นมาโอบกอดร่างเขาไว้ ถ้าพี่เสือทำอย่างนี้แล้วสบายใจ แก้วก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะคะ แต่ช่วยอ่อนโยนหน่อยได้ไหม นี่มันเป็น ครั้งแรกของแก้วน่ะ พยัคฆ์ถึงกับเบิกตาโพลง นี่เธอรู้จักความกลัวจริงๆบ้างไหม เขากดเสียงต่ำถาม แก้วตาทำหน้าเลิกลักทันควัน ก็กลัวค่ะ กลัวอะไร พี่เสือไง แบบนี้น่ะเหรอที่เรียกว่ากลัว แก้วตาตอบไม่ได้ อึกอักไปครู่หนึ่ง จนพยัคฆ์ต้องผละออกมาจากร่างเธอ ให้ตาย เธอนี่มันพูดด้วยยากจริงๆ แสดงท่าทีกังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด เขากลัวเหลือเกินว่า ถ้าแก้วตายังอยู่ร่วมชายคาด้วยอย่างนี้ สักวันเขาอาจจะเผลอทำอันตรายเธอ อย่างที่เคยทำกับอดีตคนรัก ใช่ อาการบาดเจ็บของปานวาดไม่ได้เกิดมาจากสัตว์ร้ายอย่างที่ใครต่อใครเข้าใจ แต่เป็นฝีมือของเขาเอง ฝีมือของปีศาจที่อยู่ในกายเขา อยู่ในกระแสเลือด และพร้อมจะสำแดงสัญชาตญาณออกมา เมื่อมันกลายร่างในตอน3 ทุ่ม เมื่อยามที่หนึ่งมาถึง มึงจะกลายเป็นเดรัจฉาน ไร้ซึ่งสติสัมปชัญญะ พ่อแม่ผัวเมียล้วนลืมสิ้น และจะกลับสู่ร่างมนุษย์เมื่อฟ้าเริ่มสาง คำสาปนั้นจะวนเวียนสืบไปไม่รู้จบ จนกว่ามึงจะหาคนมาแก้คำสาปให้ได้ พยัคฆ์นึกถึงคำพูดของพ่อหมอคนนั้น ที่เคยดังขึ้นมาในหัวเมื่อครั้งที่เขากลายเป็นสมิงครั้งแรก เขาถอนหายใจเต็มแรง ไม่คิดเลยว่าคำสาปนั้นจะกลายเป็นจริง ตั้งแต่วันที่คำสาปเริ่มทำงาน เขาก็ทนทุกข์ทรมานอยู่กับกายสังขารที่ไม่ใช่ของตัวเองทุกค่ำคืน เขาไม่ได้อยากเป็นเสือสมิง ไม่ได้อยากทำร้ายใคร แต่เขาควบคุมมันไม่ได้ ทำไมเรื่องบ้าๆ ต้องมาเกิดกับเขาด้วย พี่เสือ เห็นเงียบไปนาน แก้วตาอดเป็นห่วงไม่ได้ เอ่ยปากเรียกออกไป ทำให้ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมอง พี่เสือจะทำแก้วก็ได้นะคะ แก้วไม่ว่าอะไร แต่อ่อนโยนกับแก้วหน่อย แก้วยังไม่เคย หญิงสาวยังคงวนอยู่กับเรื่องนี้ เหมือนกับที่เขาวนเวียนเป็นมนุษย์ในตอนฟ้าสว่าง และกลายเป็นเสือสมิงในยามวิกาล เขาหัวเราะให้กับความโง่งมของคนใต้ร่างเล็กน้อย คิดว่ายอมนอนกับฉันแล้ว จะทำให้ฉันรู้สึกดีอย่างนั้นเหรอ แก้วตาพยักหน้าน้อยๆ ก่อนจะถูกด่าใส่หน้าคำโต โง่ งี่เง่า ถึงจะโง่งี่เง่า แต่เธอก็เต็มใจนะ ถ้ามันทำให้พี่เสือรู้สึกดี แก้วก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องโง่งี่เง่าค่ะ พยัคฆ์ถึงกับถอนหายใจ ถ้าเธอเป็นน้องเป็นนุ่งของเขาแท้ๆ รับรองเลยว่าเขาตีเธอตายแน่ ถ้ารู้ว่าไปพูดอย่างนี้กับผู้ชายที่แอบรัก เอาจริงๆ เขาก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรเธอหรอก แต่มีของมาอยู่ตรงหน้า เชื้อเชิญเองด้วยความเต็มใจ เขาเองก็ขาดของมานาน ถ้าจะทำเป็นหน้ามืดสักหน่อย ก็คงไม่เป็นไร อย่างน้อยก็อาจจะทำให้เขาหลงลืมเรื่องกัดกลุ่มไปได้บ้างชั่วครั้งคราว แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังละกัน ร่างของทั้งคู่กอดแนบชิดกัน เมื่อเสร็จกิจ พยัคฆ์จูบประทับที่หน้าผากของแก้วตาทีหนึ่ง เป็นการขอบคุณ หรือไม่ก็เป็นการชมเชยที่ยอมให้เขาได้ทำตามใจ ก่อนจะรู้สึกผิดขึ้นมา เมื่อเหลือบไปเห็นว่าบนโซฟามีคราบของเหลวสีแดงสดเปรอะเปื้อนอยู่ เธอไม่เคยผ่านมือชายใดมาจริงๆด้วย จูบประทับที่หน้าผากมนไปอีกที แก้วตาชำเลืองมอง หากแต่พยัคฆ์ไม่พูดถึงเรื่องพรหมจรรย์ เขาได้แต่กระซิบ ถ้าเหนื่อยก็นอนซะ เผลอหลับเมื่อไหร่ พี่จะอุ้มเข้าไปในห้องเอง พี่ แค่นี้ก็ทำให้แก้วตายิ้มได้แล้ว ขอบคุณค่ะ หญิงสาวปิดเปลือกตาลง จากนั้นเพียงไม่กี่นาที เธอก็ผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน ทิ้งให้พยัคฆ์พินิจดวงหน้าพริ้มเพรานิ่ง พลางถอนหายใจ แทนที่เธอจะกลัวเขาแล้วหนีไป กลายเป็นว่าเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ได้อย่างไรกันนะ เขาจำไม่ได้เลยว่าสถานการณ์มันพลิกไปมาเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร ให้ตาย ไม่ใช่แค่ร่างเสือสมิงที่เขาขาดสติสัมปชัญญะแล้วล่ะ ในร่างมนุษย์ก็ขาดสติสัมปชัญญะเหมือนกัน แถมดูแล้วมีสัญชาตญาณดิบมากกว่าอีก ร่างไหนที่อันตรายและควรระวังกันแน่นะ เขาชักไม่แน่ใจแล้วสิ